นะอย่ามาให้ผมจะเอาเสื้อแบบไหนเพียบ นะ วันนั้นยังขอเลยเพียบเสื้อไปวันนั้น
ยอด
เสื้อตัวนั้นสี่หมื่นนะวันนั้นนะสามหมื่นนะสามหมื่น เดี๋ยวได้ค่าไหมโอ้โอ้ทำหมู่บ้านนักกีฬานี่ดีมากเลยแต่ออกนอกถิ่นเนี่ยน้องเขาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเคพี่พี่แว่นพูดประมาณนั้นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าน้องอยู่ในสนามเนี่ยสุดยอด
ครับ
ดับตำนานตลอด
คนละหมู่
อย่างนี้ต้องปล่อยส่งส่งแล้ว
ต้องให้พี่ส่งกู้กู้ชื่อ
ส่ง กู้กู้ชื่อแล้วต้องปล่อยส่งกู้ชื่อแล้วหมู่บ้านนักกีฬา
อ่ะ
ที่แว่นรออยู่นะแว่นโดแว่นโดรออยู่นะ
เวนโดรออยู่ เดี๋ยวปั้นในอาร์ตเตะเลี้ยงสองสามพัน
นี่แหละคนปล่อยคลิปเขาเนี่ยแหละ
ดูแบบ
โอ้นู่นฟูฟูโปรโมเตอร์ฟู ผมเป็นแค่คนถ่ายให้เฉย
ได้คลิปเท่าไหร่
ๆฮะ
คลิปละร้อย
โอ้ไม่หรอก
ใจมันดีกว่าที่ถ่าย
แล้วแต่แกจะให้ พอได้ดูแต่ก็
นี่ ไม่มีปัญญา เออกินยาคุมในตัวมันเล่นแห้งแล้วแห้งแล้วฟอมันไม่ไข่ฟอ มันยิ่ง แต่นี่ไข่ฟอกัน โมเบ เดี๋ยวพี่เข้าแล้ว มีปัญหา ใครเรียกกูวะ
ได้ยินเสียงเขาก็รู้นะ
เหลืองนะเหลืองนะ
อ่าผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
อะไรนะ
ครั้งแรกที่เคยเห็น
เขาก็เตะเตะเราก็แพ้โต้งวันนั้นไง
ฮะ
แพ้โต้งมาแล้วนะ
แพ้โต้งเลย
เออ แพ้โต้งแล้ว แพ้โต้งแล้ว ลูกถนัดเขา แพ้โต้งมา
สู้โต้งไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ช่วงนี้โอ้ ไอ้ไอ้คดีนะครับแพ้มาหลายไฟต์ติดแล้ว อาทิตย์ก่อนก็เสรีไทย สามแปดครับ
มัน